สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สวัสดีพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพสวัสดีพี่น้องสถานประกาศที่หมู่บ้านวังยาวเพชรบูรณ์และสวัสดีพี่น้อง ที่รักยิ่งในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกางแซ่ไตขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 27 เดือนมกราคมคริสตศักราช 2023 และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันคือพระธรรม เยเรมีย์บทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 17 ในหัวข้อที่ชื่อว่าพันธสัญญาที่ถูกหัก พี่น้องครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราจะมาอ่านและร่วมรับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้า ไปด้วยกันนะครับ
พระวจนะมาจากพระยาเวห์ถึงเยเรมีย์ว่า เจ้าจงฟังถ้อยคำในพันธสัญญานี้เถิด และจงกล่าวแก่คนยูดาห์และชาวกรุงเยรูซาเล็ม เจ้าจงกล่าวแก่เขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ให้คนที่ไม่เชื่อฟังถ้อยคำในพันธสัญญานี้ถูกแช่งเถิด คือพันธสัญญาที่เราบัญชาแก่บรรพบุรุษของพวกเจ้า ผู้ซึ่งเราได้นำออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ จากเตาไฟเหล็ก และกล่าวแก่เขาว่า จงฟังเสียงของเรา และจงทำทุกอย่างที่เราบัญชาเจ้าไว้ เจ้าจึงจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้า เพื่อเราจะทำให้สำเร็จตามคำสาบาน ซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของเจ้าว่า เราจะให้แผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์แก่เขา อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แล้วข้าพเจ้าจึงทูลตอบว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอให้เป็นดังนั้นเถิด และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงป่าวร้องถ้อยคำทั้งหมดนี้ในเมืองต่างๆของยูดาห์และตามถนนของเยรูซาเล็มว่า จงฟังถ้อยคำแห่งพันธสัญญานี้และประพฤติตาม เพราะเราได้กล่าวตักเตือนอย่างแข็งขันต่อบรรพบุรุษของเจ้า เมื่อเรานำพวกเขาขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ ตักเตือนเขาครั้งแล้วครั้งเล่า แม้จนถึงทุกวันนี้ กล่าวว่าจงฟังเสียงของเรา แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อฟังหรือเงี่ยหูฟัง ทุกคนดำเนินตามความดื้อด้าน แห่งจิตใจอันชั่วร้ายของเขา ดังนั้นเราจึงนำทุกสิ่งตามถ้อยคำแห่งพันธสัญญานี้ ที่เราได้บัญชาให้เขากระทำ แต่เขาไม่ได้ทำตามนั้นให้มาตกเหนือเขา พระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่า มีการคิดกบฏท่ามกลางคนยูดาห์และชาวกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาได้หันกลับไปหาความผิดบาปแห่งบรรพบุรุษของเขา ผู้ปฏิเสธไม่ยอมฟังถ้อยคำของเรา เขาติดตามพระอื่นๆไป และปรนนิบัติพระนั้น คนอิสราเอลและคนยูดาห์ได้ผิดพันธสัญญาของเรา ซึ่งเรากระทำต่อบรรพบุรุษของเขา เพราะฉะนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะนำเหตุร้ายมาเหนือเขา ซึ่งเขาหนีไม่พ้น ถึงเขาจะร้องทุกข์ต่อเรา เราก็จะไม่ฟังเขา แล้วเมืองต่างๆของยูดาห์และชาวกรุงเยรูซาเล็ม จะไปร้องทุกข์ต่อพระ ซึ่งพวกเขาได้เผาเครื่องหอมถวายนั้น แต่พระเหล่านั้นช่วยเขาในเวลาลำบากไม่ได้ ยูดาห์เอ๋ย พระทั้งหลายของเจ้าก็มากเท่ากับบรรดาเมืองของเจ้า และตามจำนวนถนนในกรุงเยรูซาเล็ม เจ้าได้ตั้งแท่นบูชาถวายสิ่งที่อับอาย คือแท่นสำหรับเผาเครื่องหอมถวายแก่พระบาอัล เพราะฉะนั้นเจ้าเองอย่าอธิษฐานเพื่อชนชาตินี้ อย่าวิงวอนหรืออธิษฐานเพื่อพวกเขา เพราะเราจะไม่ฟังเมื่อเขาร้องต่อเราในเวลาลำบาก ผู้เป็นที่รักของเรามาทำอะไรในนิเวศของเราเล่า ในเมื่อนางได้ทำการชั่วช้ามาก ทำบนบานและเนื้อสัตว์ที่สักการะบูชาจะหันเหโทษของเจ้าได้หรือ อย่างนี้แล้วเจ้าจะเริงโลดได้หรือ พระยาเวห์ทรงเคยเรียกเจ้าว่าต้นมะกอกสด งดงามด้วยผลอย่างดี แต่พระองค์ทรงก่อไฟเผามันเสียด้วยเสียงดังสนั่น และกิ่งทั้งหลายของมันจะถูกเผาผลาญหมด พระยาเวห์จอมทัพผู้ทรงปลูกเจ้าได้ทรงประกาศความร้ายให้ตกแก่เจ้า เพราะความชั่วช้าซึ่งคนอิสราเอลและคนยูดาห์ได้กระทำได้ยั่วยุให้เราโกรธด้วยการเผาเครื่องหอมถวายแก่พระบาอัล
พี่น้องครับ พระคัมภีร์ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พระเจ้าได้ส่งผู้รับใช้ของพระองค์เจ้า มาเพื่อตักเตือนบรรดาประชากรอิสราเอลนะครับ ซึ่งพระเจ้าก็ได้ส่งคนมาเตือนหลายต่อหลายครั้งนะครับ เป็นระยะเวลายาวนานหลายร้อยปีตั้งแต่สมัยที่โมเสสนำชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์นะครับพี่น้องครับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็น คำเผยพระวจนะนะครับเป็นการกล่าวโทษของเยเรมีย์นะครับ การปฏิเสธการละเมิด และการทำลายนะครับหรือการหักพันธสัญญาของพระเจ้า เป็นเหตุให้การลงโทษของพระเจ้าจะมาถึงพวกเขาอย่าง แน่นอนในไม่ช้านี้นะครับในข้อที่1ถึงข้อที่5นะครับโดยเฉพาะในข้อที่3พระคัมภีร์กล่าวว่า ให้คนที่ไม่เชื่อฟัง ถ้อยคำในพันธสัญญานี้ถูกแช่งเถิด พี่น้องครับนี่เป็นคำตรัสสั่งให้ เยเรมีย์นะครับนำข้อกำหนดและเงื่อนไขของพันธสัญญาของพระองค์ ในข้อที่4ในข้อที่5ด้วยนะครับ นำมาบอกประชาชนชาวยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็ม ส่วนสำคัญของพันธสัญญานะครับที่พระเจ้าทรงกล่าวเจาะจงในที่นี้ คือส่วนที่เป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับการเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า เกี่ยวกับแผ่นดินคานาอันนะครับที่น้ำผึ้งและน้ำนมไหลบริบูรณ์ ไม่ใช่คำแช่งสาปนะครับ พี่น้องครับถ้าเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริง บทบัญญัติของพระองค์นั้นก็เพื่อสวัสดิภาพของบรรดาประชาชนนะครับพระเจ้าไม่ได้อยากให้ประชากรของพระองค์พินาศเลยแม้แต่สักคนเดียว พระเจ้าปรารถนาการเชื่อฟังนะครับเพื่อที่พวกเขาจะมีชีวิตที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาได้ทำบาปพระเจ้าก็ได้ส่งผู้รับใช้ของพระเจ้ามาตักเตือน พระเจ้าก็อดทนนานนะครับพระเจ้าก็ยังคงระงับพระพิโรธของพระองค์เป็นเวลา หลายทศวรรษด้วยกันนะครับเพื่อที่บรรดาประชาชนนะครับจะได้กลับใจ และหันกลับมาหาพระเจ้านะครับ แต่เราก็รู้ว่าความเป็นจริงก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับพวกเขาก็ยังคงที่จะทำบาปและจงใจที่จะละเมิดหรือหักพันธสัญญาของพระเจ้า ในข้อที่6ถึงข้อที่8นะครับถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับพระเจ้าก็ยังคงใช้ เยเรมีย์นะครับเรียกให้ประชาชนติดตาม ถ้อยคำแห่งพันธสัญญา ในข้อที่6นะครับพระเจ้าบอกเยเรมีย์ว่าจงเป่าร้องถ้อยคำทั้งหมดนี้ในเมืองต่างๆจงฟังถ้อยคำแห่งพันธสัญญานี้และประพฤติตาม ในข้อที่7เราได้ตักเตือนอย่างแข็งขันต่อบรรพบุรุษ ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ซึ่งก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระเจ้า ส่งผู้รับใช้ของพระองค์มาเตือนประชาชนให้เห็นถึง ความล้มเหลว นะครับของประเทศในอดีตทั้งที่พระเจ้าก็ทรงเตือนนะครับครั้งแล้วครั้งเล่านะครับให้พวกเขา เพียงแค่เชื่อฟังพระองค์นะครับ แต่สิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับพวกเขาก็มิได้ที่จะใส่ใจแต่ประการใด พี่น้องครับและด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับพระเจ้าจึงนำ จำเป็นอย่างมากนะครับพระเจ้าจึงต้องนำคำแช่งสาป ทั้งหลายนะครับตามพระสัญญานะครับพันธสัญญานั้นนะครับมาถึงพวกเขา ดังนั้นนะครับประวัติศาสตร์ของอิสราเอลที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนั้นจึงมีแต่การกบฏการต่อสู้และการตีสอนจากพระเจ้านั่นเอง ในข้อที่9ถึงข้อที่13นะครับก็จะพูดถึง ความบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ และเป็นความบาปที่สร้างหายนะที่สุด พี่น้องครับนั่นคือ ความตั้งใจนะครับ ของประชาชนที่จะติดตามรูปเคารพแทนที่จะติดตามพระเจ้า สิ่งนี้เป็นการยืนยันถึงหายนะของพวกเขา และพระเจ้าก็ทรงปฏิญาณว่าจะส่ง ความหายนะมาถึงพวกเขาด้วย เช่นเดียวกัน พี่น้องครับ ความพินาศและความหายนะนี้ นะครับซึ่งพวกเขาจะไม่มีทาง หลีกหนีได้เลย และในท่ามกลางความทุกข์จากความหายนะนั้น พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาจะร้องเรียกหาพระเจ้า นะครับรวมทั้งพระที่เป็นรูปเคารพของพวกเขา แต่ก็จะไม่มีการช่วยเหลือใดๆเกิดขึ้น มาถึงพวกเขาเลย ถึงแม้เวลานี้พวกเขาจะมีพระเทียมเท็จ และแท่นบูชามากมาย เต็มทั่วแผ่นดิน ก็จะไม่ได้ช่วยให้พวกเขา พ้นจากความพินาศได้แม้แต่ประการเดียว มีแต่จะยิ่งผลักไสให้พวกเขา เข้าสู่ความพินาศมากกว่าเดิมเสียอีก น่ากลัวนะครับพี่น้อง พี่น้องครับอยากให้เราตระหนักว่า ความผิดบาปที่ ร้ายแรงนะครับมักเกิดจาก ความผิดบาปที่มาจาก ความตั้งใจ นะครับความตั้งใจในที่นี้คือรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี รู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดบทบัญญัติแต่ก็เลือกที่จะทำพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะครับในหลายครั้งเราก็มักจะ เคยอธิษฐานใช่ไหมครับต่อพระเจ้าว่า ขอพระเจ้าทรงโปรดอภัยบาปที่ตั้งใจ และไม่ตั้งใจ นั่นก็แสดงว่าในยุคปัจจุบันของเราก็ยังมีการ ทำบาป อย่างตั้งใจ ใช่หรือไม่ครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับก็ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดช่วยเราในเรื่องนี้ อย่างมากมาย ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยเราที่จะ กลับใจจากความบาป ด้วยความตั้งใจเหล่านั้นทั้งหมด นะครับขอให้เรารู้สึก เสียใจนะครับกับความบาปเหล่านั้นที่เราได้ทำลงไปนะครับ ในเวลานี้อยากให้เราใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะ ใคร่ครวญดูว่า มีความผิดบาปเรื่องใดบ้าง ที่เรายังคงทำเป็นประจำ ทั้งๆที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เราก็ยังทำผมไม่รู้นะครับว่าความผิดบาปของพี่น้องนั้นคืออะไร อยากให้เรานะครับที่จะใช้เวลานี้ สารภาพส่วนตัวต่อพระเจ้า อยากให้เราละทิ้งพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านั้นทิ้ง และเพื่อที่เราจะได้หันกลับมาหาพระเจ้า อยากให้เรานะครับละทิ้งพระวจนะของพระเจ้าเหมือนดังที่บรรดาประชาชนอิสราเอลนะครับที่คบคิดกันเพื่อที่จะละทิ้งหรือทำลาย พันธสัญญาของพระเจ้า ที่ทรงมีต่อพวกเขา จนสุดท้ายแล้วนะครับความบาปของพวกเขา ก็มีมากเหลือคณา จนพระเจ้าต้องตรัสสั่งเยเรมีย์ต่อไปไว้อย่างนี้นะครับ น่ากลัวนะครับในข้อที่14เจ้าอย่าอธิษฐานเผื่อชนชาตินี้อย่าวิงวอนหรืออธิษฐานเผื่อพวกเขา เพราะเราจะไม่ฟัง พี่น้องครับบทเรียนพระวจนะ และคำเตือนสติที่มาถึงเราในวันนี้ ทำให้เรารู้ว่าการพิพากษาลงโทษ จะ เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะความบาปของพวกเขา โดยเฉพาะการจงใจหรือการตั้งใจที่จะละเมิดคำสอนคำเตือนสติจากพระเจ้า แล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะดำเนินชีวิต ในความชอบธรรม เราจะละทิ้งนะครับความบาปโดยตั้งใจนะครับโดยเฉพาะความบาปที่เกิดจากความตั้งใจถึงแม้ว่านะครับความบาปที่ตั้งใจเหล่านี้นะครับอาจจะเป็น เพียงเรื่องที่เล็กน้อยนะครับเช่น การโกหกนะครับการกินดื่มที่ไม่ถูกต้องนะครับ แต่พี่น้องครับแต่เราเป็นคริสเตียน แต่เพื่อที่เราจะสำแดงชีวิตคริสเตียนเราต้องตระหนักว่า แท้จริงแล้ว เราเป็นใคร แท้จริงแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ในโลกใบนี้นะครับ ขอให้เราใช้เวลานี้สงบและรวมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ผู้ทรงประทับณเบื้องบน สรรเสริญพระองค์ที่ทรงสถิตอยู่ด้วยกับบรรดาประชากรของข้าพระองค์ สรรเสริญพระองค์ที่ทรงสำแดงแก่ข้าพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ และพระวจนะได้บอกว่าเราควรที่จะดำเนินชีวิตอย่างไร พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทั้งความคิดและจิตใจของข้าพระองค์และพระองค์ก็ทรงทราบถึงความบาป ความอ่อนแอภายในของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ขอพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่จะเป็นฤทธิเดชเพื่อที่จะช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการสอน เพื่อที่ข้าพระองค์จะได้รับการเปลี่ยนแปลงทั้งวาจาความคิดและการกระทำ ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะทำลายจิตใจที่ดื้อดึงของข้าพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดทำลายจิตใจที่กบฏและไม่เชื่อฟัง ออกไปให้พ้นจากข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด และขอทรงที่จะให้การลงโทษและหายนะออกไปให้ไกลจากตัวข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดข้าแต่พระองค์เจ้าข้าพระองค์เชื่อในฤทธิ์อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าเชื่อในการปกป้องดูแลของพระองค์ข้าแต่พระองค์เจ้าข้าพระองค์จึงเชื่อและไว้วางใจในพระองค์อยู่ตลอด ข้าแต่พระองค์เจ้าและข้าพระองค์จึงอธิษฐานร้องทูลเช่นนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรมายังแก่พี่น้องทุกท่านนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ